วันนี้มีจอยครับ จอย FC Mobile จอย eFootball ครับ ตัวใหม่นะครับตอนนี้เป็นตัวรุ่น สองพันยี่สิบห้า ปลายปลายปีแล้ว เป็นถือว่าเป็นรุ่น สอง แล้วกันครับ รูปทรงก็เป็นแบบเหมือน Xbox ครับ ปุ่มด้านหลังครับ แต่อนาล็อกจะเป็นแบบเครื่อง PlayStation มันจะแตกแตกต่างจากรุ่นหนึ่งก็แค่นี้เองครับ รูปทรงเหมือนกันทุกอย่างอันนี้รุ่นหนึ่งแต่รุ่นหนึ่งจะเป็นแบบ Xbox นี่รุ่นหนึ่ง Xbox นี่ส่วนนี้รุ่นสองอนาล็อกอยู่ด้านล่าง จะเป็นแบบ PlayStation แล้วแต่ใครชอบแบบไหนท่านแบบไหนครับเล่นใช้ใช้งานใช้งานได้เหมือนกันทั้งสองตัวครับ การใช้งานเหมือนกันเลย ทุกอย่างต่างกันแค่อนาล็อกอยู่ด้านล่างครับอนาล็อกกับ trigger ก็เป็นระบบ Hall Sensor เหมือนกันครับ รุ่นใหม่เป็น Hall Sensor Effect ทั้งหมดนะครับตัวนี้ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ในเพจ หรือในลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาลองเล่นกันดูบ้างครับแนวการใช้งานก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นครับลำหน้าอีกครับปุ่มส่งปุ่มเปิด อะไรก็ใช้ได้ทุกอย่างครับก็การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็สั่งซื้อมาได้ครับในเพจหรือในลิงก์ที่ให้ไว้ครับ ประมาณนี้ครับ